กำลัง เขาเรียกว่า
เนยกวนค่ะ
เนยกวน
ปนมัตถ้าภาษาพระเขาเรียกปนมัต
สำหรับ สำหรับทาน เรียกว่าปรมัต
พระฉันนอกเวลาปนะปะนะมัตไม่ใช่ปนมัต
ถะ ปนมัตปนมัต
อืม
นอกเวลา เวลาท่านเหนื่อยละ
นี่ที่เพิ่นคุณกวนหมดแล้วกวนไปเสร็จแล้ว
โอ้นี่ทำเสร็จแล้ว
วันนี้ไม่สวยเว้ย
นี่คือ นี่คือเสร็จเรียบร้อย
ไม่เอาไม่สวยไม่สวยไม่เอาไม่เอา
แต่ว่า
ไม่ใช่ว่าว่าแนวนี้ดูอีกแนวหนึ่ง
ประมาณนี้นะเจ้าค่ะประมาณนี้นะคะ
จ้ะ นี่ที่กวนไปแล้วชุดหนึ่ง
ขี้เดียดเนี่ยขี้เดียดดิ
ค่ะ
ชื่อครูอาจารย์
อันนี้อาจารย์สอนเอง
อาจารย์สอนนี่ชุดหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่ไม่นั่นหรอกไม่
มีอะไรบ้างคะอาจารย์
เฮ้ยอย่าเรียกอย่างนี้สิโอ้ยกระดาษดิ
มีอย่างแหน่จ๊ะ
เนี่ยเนยนู่นน่ะนะเนยก้อนน่ะไปเอาไปเอามาเอาเนยกระดกระดองกองกองเห็นว่า
ก้อน อ๋อ
มาแล้วคนสวย
เนี่ยให้ให้แม่ดวนเอาดอกไม้ไปใส่หิ้งเจ้าค่ะ
ให้ ให้อาจารย์ลาหลวงปู่หลวงพ่อเพิ่นบอกค่ะ
นี่เอาใส่หิ้งเอาใส่หิ้งอีก
ให้ให้อาจารย์บูชา
นี่อะไรหิ้งพระตรงนี้ก่อนพระอาจารย์อืม ก่อนพระอาจารย์เดินทาง
เนี่ยแกเนย
เออเนยตัวนี้นะเจ้าค่ะ ได้วิชาได้วิชาเผื่อว่าวัดอื่นเขาจะทำอันนี้เป็นสูตรของวัดอโศกนะคะ
อ่า
นี่คือผู้ที่ถ่ายทอดนะเจ้าค่ะ
โอ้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  แนะนำกันแนะนำกันเฉยๆไม่ใช่
เออเนยตัวนี้กี่ก้อนคะ
อันนี้ก้อนหนึ่งสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วแต่เรา
สองร้อยห้าสิบกรัมต้องยี่ห้อนี้
ต้องแล้วแต่เราแต่ถ้าไปอินเดียก็อีกยี่ห้อหนึ่งเป็นของอามู
อ่ะ อันนี้มันผสมชีสใช่ไหมคะ
เอาเป็นชีสเชดด้ามันมีแบบเนยมันมีหลายอย่างต้องเอาชีสเชดด้าถึงจะกวนได้
ชีส อืม อันนี้เชดด้า แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ไม่มีค่ะไม่มีน้ำตาลแค่นั้นเอง
ฮะแค่เชดด้า
มีเนยกับน้ำตาลแค่นั้นเอง
เนย
แล้วก็น้ำตาล
แล้วน้ำ น้ำตาลเราก็ใส่น้ำตาลทราย
จ้า
ทรายขาวนะคะ
จ้า
น้ำตาลทรายขาวเนี่ยถุงน้ำตาลทรายขาวนะคะ เนี่ย
เนย เนยเนยเนยหนึ่งโล
เนย เนยหนึ่งกิโล
น้ำตาลแปดขีด
น้ำตาลแปดขีดนะคะ
แล้วแต่ ขนาดเนี้ยสวย
เนยเนยเนี่ยมันมันก้อนหนึ่งประมาณกี่กรัมสองร้อยห้าสิบกรัมก็สี่ก้อน
สองร้อยห้าสิบกรัม โลนึงก็สี่ก้อน
สี่ก้อนน้ำตาลแปดขีดนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ
จ้ะ
ในกระทะนี่เนยสองก้อนนะคะ
แต่ว่าสัดส่วนตัวนี้คือแค่สองก้อนครึ่งหนึ่ง ค่ะอันนี้คือครึ่งหนึ่งนะคะ อืมมีแต่คนถามว่าอร่อยอร่อยทำแบบไหนใครเป็นคนทำ
เยอะแยะคนทำ
เออ ตั้งใจทำหรือเปล่า
โอ้ยใส่ใจค่ะ
เออเออ เนี่ยต้องใส่ใจนะคะ ยอดใช้เวลานานมากจนกว่าจะเปลี่ยนสี เป็นสีเหลืองทอง ใช้พายกระทะใหญ่ ใช้เวลา เป็นชั่วโมง ปนมัต เวลาพระท่านเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ไม่ใช่ทานทุกวันไม่ใช่ทานบ่อยๆนะคะ
ทุกวันอ้วนนะคะ
ทานบ่อยไม่ดีนะคะ
อ้วนนะคะ
อ้วนนะคะไขมันสูงนะคะ
ไขมันสูงนะ โอ้จะได้ไปอยู่อินเดียแล้วเนี่ย หกเดือนมาใหม่นะ
ค่ะสาธุค่ะ
เอาไปช่วงนี้มันก็ไม่หนาวดิ
ร้อนมาก
ใช่ไป
ห้าสิบองศานะ
เราไปช่วงหนาวโอ้ย หอบผ้าไม่ไหว
โอ้โมทนาสาธุ
เป็นไรอาจารย์มีน้ำให้อาบ
ได้ไปอยู่ที่ที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ท่านฝ่าฟันไว้หมดแล้ว ใช่ไหมคะ
จ้ะ
มี ไวไฟ แล้วค่ะ
ไม่มีหรอกเพราะเราทำให้ติดแนะนำอาจารย์ไม่งั้นไม่มีหรอกอาจารย์ไอ้แบบไหนแล้ว
นั่น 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 นั่น
นี่ถ้ามี ไวไฟ หนูก็ไม่ต้องเปลี่ยนซิมใช่ไหมคะ
โอ้ต้องถามท่านนะ
ต้องไปเอาซิมที่นู้นจ้ะซื้อซิมที่นู่นเขา
เอา
เออต้องบ้านเขาเนาะ
เราใช้ไวไฟ ไม่ได้เหรอคะ
ต้องไปใช้ไฟที่นู่นไงเราใช้ซิมที่เขาไงใช้จะไปอยู่บ้านเขาใช้ซิมเขา
อ๋อเราต้องไปซื้อซิม
จ้ะอาจารย์เขาจัดการให้
ไปกันทั้งหมดกี่คนคะเนี่ยคณะทัวร์
ทั้งหมดทั้งพระทั้งโยมเก้า
เก้าลูกเก้าเก้าชีวิต หอมและหอมชีส เดี๋ยวก็ทำ
กวนไปจนแห้งอะจ้ะ
จนแห้ง
แห้งเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถาดแล้วก็เกลี่ยแล้วก็ตัด
ใส่ถาดให้มัน ให้มันแห้งแล้วค่อยตัด
ทิ้งไว้มันอย่างนี้แหละค่ะ มันไม่ได้ใช้ เนี่ย วันที่มาจากอินเดียซื้อมาเหมือนกันลูก
จับก่อน
ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ
เนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มแห้งแล้วนะ
เตรียมถาดไว้แล้ว
เอากี่ลูก เอาสามลูก
ถาดแล้วก็ใส่ถาดแบนๆนี่แหละค่ะ
เอาไปเลย เอาหมดได้เอาไปเลย
เนี่ยคือถาด ถาดที่เตรียมไว้จะตัด ตัดเนย เนี่ย อุปกรณ์
หลวงพ่อ
ตัดเนยก็จะได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนี้เลยค่ะ ร้อยให้แห้งแล้วค่อยตัด
พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวคนนั้นเอง เราคิดแล้วว่าให้เอา
เอาขวดตัว เว้นวรรคไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะไม่ค่ะ
เดี๋ยวไหม้
อันไหนที่เป็นเศษๆมันที่ไหนอ่ะ
มีไหม
โอ้เอาส่วนนี้มาผสมเนาะจะได้
จะได้มันไม่สวยไง
ไม่สวยมันไม่เป็นรูปร่าง
ตอนที่มันทำแล้วเรามันแข็งเกิน
อ่าเนี่ย มีการแก้ไข
อ๋อแล้วมันจะละลายตรงนี้
ต้องบุบไหมคะ
ก็เนี่ยมันน่ามันมันใหญ่มันใหญ่เกินไงเราถึงไม่อยากเอา
เออ
มันจะทันกันไหม
ต้องบุบให้ละเอียดไหมคะมาผสมเอง ลองดู
ไม่น่าทันนะแม่
จะเตรียมเอามาเขาไม่สวยๆเข้ามา
ผู้มีประสบการณ์เท่านั้นถึงจะรู้แก้ไขปัญหา อืม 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 อันนี้ที่มันไม่มีไม่เป็นชิ้นไปอันไม่เป็นรูปเป็นร่างเราก็มา
ไม่ได้เย็บทำอะไรไม่ได้เพราะเคยแล้วมีที่บ้านเอามาจาก
ใส่ตัว เนี่ยมันก็ละลายได้เอง
แม่มันเริ่มติดแล้วแม่
อินเดียเหมือนกัน
รีบใช้เลย
อันนี้มัน
อ่ะ
ต้องตกใจ
เติม เออ
อ่ะ
เพราะที่เขาขายอ่ะ
อืมอืมอืมกลัวไหมแล้วก็มี เสริม
กวนไปทางเดียวกัน
กวนทางเดียวกัน
กวนทางไหนเธอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนไอ้คนสวยเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วแม่
โอ้ทำให้เสร็จเลยเหรอ
ไม่พอแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะ
คุณตาให้
พี่โน
เสร็จแล้วเหรอ
ต
ยัง
โอ้ไฟคุณตายังนั่น
เจ้า
ขอบคุณค่
อยู่
เจ้าก็มอง
ะ
ยังไม่ได้นะคะลูกจ๋า
ดิมาเสร็จหรือยังเนี่ยมันยังกวนแป๊กแป๊กอยู่
ต้องต้อง